เอาละฮะเคียวสวยกับตีหิ้วฮะ
เมื่อกี้เบียดกันมันมาก ถูกต้องฮะเคียวสวยกับตีหิ้วแล้วจังหวะนี้ทุกคน
เคนมาเว้ยเคนมาเว้ย
สามทุ่มเมื่อสักครู่มี airdrop แต่ตอนนี้ฮะเขาต้อง fight กันแล้วฮะกับการแข่ง R สามสิบสอง รอบชิงชนะเลิศฝ่ายชายครับผมโอ้โห
เป็นเคนกับหม่องเลนะครับ
หม่องเลพบกับเคนขออนุญาตไม่อ่าน
เคน
เป็นศึก
เอ่อไม่อ่านนามสกุลแล้วค่ะนะฮะ
นามสกุลแล้วกันนะฮะ
ศึก
ใช่ฮะ
ครับผม
ศักดิ์ศรีของระหว่าง เค เอส กับ ที เอส เอ้ย เค เอส เออ เค เอส กับ ที เอช นะครับ
เคเอส กับ ที เอช นะฮะโอ้โห
เดี๋ยวเรา
ดำเนินมาจนถึงช่วงสุดท้ายแล้วฮะ
ถูกต้องฮะ
ครับเบิกรถมาเลยครับหายใจลึก
คอแหบคอแห้งกันเลยทีเดียวนะตรงนี้
ไหนไหนขอขอเสียงหน่อยขอเสียงหน่อยใครเค
ส่งฮอนคูมาได้นะฮะ
เอส ใคร ที เอส ขอเสียงหน่อย
ๆได้เนาะเทียบท่าเลยครับข้างๆโมโจเลยครับเอาละครับสู้ๆนะครับเต็มที่ครับสองคน
แม่สี
อ๋อช่องแชทฝากมาบอกว่าคู่นี้เคยแข่งกันมาแล้วที่วอต
มองเลสีขาวครับ
เอ่อ
สีน้ำเงินเคนกระดอครับ
มองเลค่ะโอเคฮะ
อืมเปลี่ยนเป็นรถแดงกับเหลืองได้ไหมน่าจะเท่ดี
ใช่ใช่ใช่ขอเป็นแดงเหลืองได้ไหมฮะ
เปลี่ยนสีรถเป็นแดงเหลืองไปเลยนะครับ ตอนนี้ก็คือเคียวสวยกับตีหิ้วส่งเข้าประกว
เย้
ด
และปรากฏว่าเป็นเหลืองของตีหิ้วแดงของเคียวสวยนะครับผมจะสลับสีทำไมวะเนี่ย
เดี๋ยว เออเอ้า
ไปแล้วฮะ
อ้าวไปแล้วไม่
เอ้า
อรอสีขาว
สนสีไปแล้วครับผมจังหวะนี้
มองเลน่าจะรถสีขาวอ้าว
ชนกันแล้วชนกันแล้วไม่ใช่รถนะพวกเรา
อ่า อ้าง อ้างอิงจากผู้สื่อข่าวอีกฮอหนึ่งนะฮะหม่องเลน่าจะสีขาวนะครับส่วนสีดำน่าจะเป็นคุณเคนนะครับผม
ใช่ครับอือหืออือหือ
ผิดถูกไงขออภัยด้วยนะฮะ
ทั้งคู่
ตอนนี้หม่องเลขึ้นนำนะครับคุณเคนตามมาไม่ห่างครับผม
เออ ใช่ครับ โอ้โหเบียดสุดอยู่อื้อหือประชิดสุดๆฮะ
ดูจากจังหวะขับนะครับคุณเคนจะชอบเล่นวงในอยู่ตลอดเพื่อ
เอาแล้วครับเบียดดีทั้งคู่นะครับ
ชิงจังหวะนะครับ ส่วนคนหม่องเลจะรักษาระยะแล้วก็บังเลนนะครับผม
ดูกันฮะว่าใครจะได้แชมป์รอบนี้ไปฮะ
ดูว่าบังลายกันเป็นนะฮะตอนนี้
โหโอ้เอาแล้วครับจังหวะนี้คุณเคนยังไงคุณเคน
เอ้ยโอ้โห
โอ้เข้า
โอ้โห
นี่แหละฮะ
วงในเข้า
โอ้โห
วงในของเขาวงใน
วงใน
โอ้
ของเขาว่าไง
ได้ไหมได้ไหมมีใครจะโดนเกี่ยวหรือเปล่า
ว่ายังไง ยังไง คุณหม่องเลระยะระยะยังได้อยู่ครับโอ้โห
อือหื
เอาละครับตอนนี้หม่อง
คุณหม่องเล
อ
เลบางลายอยู่นะครับบางลายอยู่
จังหวะนี้ ยังไงฮะยังไง ยังไงบังลายอย่างเดียวนะครับตอนนี้ Twitter Facebook อย่าบังนะฮะตอนนี้มองไม่เห็นแล้ว
เฮ้ยเอาหาอีกแล้วหาอีก
อ่ะ
โอ้โทษครับโทษโทษโทษ
แล้ว
มองไม่ทัน
โทษโทษ
ไปแล้วไปแล้ว
แล้วโอ้โหลูกโอ้โหเร็วมากฮะมองไม่ทัน
โอ้ไกลแล้วฮะไกลแล้วหมายถึงฮอไกลแล้วฮะตอนนี้
ฮอฮอฮะ ฮอ
ไม่ใช่ไม่ใช่เมื่อกี้จะชนกันเลยหักออก
อ๋อโอเคโอเค
เห็นอยู่เห็นอยู่เห็นอยู่โอเคครับตอนนี้คุณมองเล
เฮ้ยต้นไม้ต้นไม้ต้นไม้เฮ้ยเฮ้ยมีสะบัด
ยังไงเอ้า คุณมองเลเสียหลักครับผมและเป็นคุณเคนตีหิ้วนำแล้วครับโอ้โห โอ้โหเอาแล้วฮะหม่องเลเป็นฝ่ายไล่ตามบ้างแล้วฮะนานๆทีจะได้เห็นสำหรับวันนี้ครับ
อยู่ไหนวะ
และยังไงครับสำหรับคุณหม่องเล
ไปอยู่ไปอยู่
คุณเคนกำลังนำครับ
อ๋อมี โอ้ยสุดยอดเลยฮะ ช่องแชทบอกว่ามีสามคันนะฮะ
เราเหลือวัดกัน
ยังมี
ฮะ
มาเว้ยมาเว้ย
แข่งอีกรอบนึงหรือเปล่า
หมดแล้วไม่ใช่เหรอ
ไม่มีสิหมดแล้วหมดแล้วใช่
หมดแล้วเหรออ๋อ โอเคฮะ
หมดหมดแล้วเถอะคนคนภาคเหนื่อยแล้วเฮ้ย
เดี๋ยวมีเดี๋ยวมี เอ่อ เดี๋ยวจะมีรอบรองชิงชิงไอ้นี่ครับ
โอ้โห
น่าจะเป็นชิงที่สาม
ชิง
อ๋
โอเคครับ
โอ้โหแล้วพ่อเล่นชิงชนะเลิศก่อนทำไมเหรอเฮ้ย
อโอเค
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เอา
เฮ้ย
เฮ้ย
เอาเอาเอา
เอา
เฮ้ยเฮ้ยพลาดไปแป๊บเดียวโอ้โหโอ้โหมองโอ้โห
คุณเคนเสียหลักครับจังหวะนี้ โอ้โหตัดโฆษณาเข้ากลับมาครับกลายเป็นคุณหม่องเลนำแล้วฮะ
ตัดโฆษณาไปแป๊บเดียวเท่านั้นนะ ใช่
โอ้โห เอาละฮะแยกวัดใจครับสำหรับโค้งพิซซ่าหนึ่งยังไงคุณหม่องเลเข้าวงนี้คุณ
ยังไงโอ้
โอ้โห
เคนเข้าวงนี้เหมือนกัน
วงสวยมาก สวยคู่
โอ้โหเบียด
ยังไง
สวยเฮ้ย
กัน
ยังไงเอ้า
อ้
ยังไงโอ้โหเรียบ
เบียดเฮ้ย
าว
คุณ
ร้อย
แล้วเป็นคุณเคนชิงจังหวะอีกรอบ
แค่น้ำโอ้ โอ้
นี่นะฮะอย่างที่ผมบอกว่าการเล่นของคุณเคนครับเป็นการชิงจังหวะ
อุ้ยขนลุก
และเขาได้จังหวะนี้ด้วยฮะ
ขนลุกจริงๆค่ะ ใช่ฮะ
โอ้โหแล้วเหลือพิซซ่าอีกหนึ่งถาดนะฮะ
จังหวะเขาดีมากจริงๆ รอดูกันครับ
โอ้ โหเหงื่อตกไปหมดแล้วฮะจังหวะนี้
ครับโค้งองุ่นยังไง
ยังไงคุณเคนยังไงคุณเคนรักษาลายสวยงามมากครับหม่องเลกำลังชิงอยู่
ไม่หลุด บัง
โอ้โหโอ้ได้ไหมได้
อื้อหือ ลัวเลอกูไม่สนแล้วครับหม่องเลบอกและสามเหลี่ยมนี้หม่องเลว่าไง
สามเหลี่ยมเอ้ยไม่ได
โอ้ยตอนนี้แซง้ไม่ได้ตรงนี้แซงไม่
โอ้โห
ไม่ได้ฮะ
ได้
ไม่ได้จริงๆฮะ
เรียบร้อยครับ
ตรงนี้ต้องแซงตรงรูตรงรูหินอย่างเดียวครับตรงนั้น
เรียบร้อยไหม โอกาสเดียวคือ
รูหินนะฮะรูหิน
อืม
คุณเคนต้องพลาดนะครับ ยังไงครับจังหวะนี้
จะเบียดได้ไหม
สุดท้ายครับโค้งโค้งท้ายๆแล้วครับยังไงอุ้ยแล้วมองเลหลุดเรียบร้อยแล้วครับคุณเคน
สุดท้ายแล้ว โอ้ยไม่ได้อ่ะ หลุดหลุดนะ
เรียบร้อยครับ
คุณเคนว่ายังไงคุณเคน
น่าจะ
คุณเคนต้องไม่พลาดและ
เรียบร้อยจบ
น่าจะชนะ
ไม่น่าพลาดนะ
จ้าเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
โค้งสุดท้ายครับโค้งสุดท้าย
ยังไง
เฮ้ยเฮ้ย
ครับโค้ง
นี่นี่ยัง
เฮ้ยเฮ้ย
สุดท้ายครับ
อยู่ยังอยู่มองเลว่าไง
เฮ้ย อะไรก็เกิดขึ้นได้
โค้ง
เฮ้ยเฮ้ย
มองเล
เฮ้ย
สุดท้ายครับ
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเชี่ย
มองเล มองเลคุณเคนคุณเคน
เชี่ย เชี่ย
เฮ้ยเฮ้ย
มองเล
โอ้โห
เฮ้ยเฮ้ยโอ้
เบียดกันโค้งสุดท้าย
หม่องเลได้เว้ยหม่องหม่องเลได้เว้ยหม่องเลได้
เออ
เกินเกินเกิน
หม่องเลได้หม่องเลได้หม่องเลได้
เบียดกันโค้งสุดท้ายจริงๆฮะ
เชี่ย
โอ้เยโด
ยังไงกรรมการขอ วี เอ อาร์ ด้วยครับจังหวะนี้
โอ้ยตายแล้ว
ขอเอวี
โอ้โ
เบียดโค้งสุดท้ายครับ
ด้วยฮะ
เชี่ย
หอ่า วี เอ อาร์ ครับขอ เอวี
เออเออ
โทษครับ
ทำไมวะน่ะ
เอเอวีนั้นไม่ใช่นะฮะตัวที
โทษครับ
โอ้โหแล้ว
อุ้ยเกิน
อ่าผู้ชนะได้รับการยืนยันว่าเป็นหม่องเลนะครับผม
โอ้โห
โอ้โห ตายแล้
โอ้โห
ว
เกิน
โอ้เหลือจะเชื่อฮะ โอ
เราจะล้งไหม
เอาลงเถอะพ่อ
โอ้ย เอาว่ะแม่งมันชิบเออขนลุกไปหมดเลยว่าเอ้ย
อุ้ยขนลุกขนพองไปหมดแล้วอ่ะ โอ้โหสุด
คือ
ว่า
ยอดครับ
ว่าลุ้นมากก็เลยขนลุก
เอ้ย
อ่าหนาวครับอะไรวะเนี่ย โอ้เรียบร้อยครับ
ชนเขา
ไปอะเมื่อกี้แบบมัน สุดยอดอ้าวไปตุย
โอ้โหต้องเรียกว่าสุดยอดสุดยอด
สุดยอด
ยอดสุดยอดโค้งสุดท้าย
ที่แรกอ่ะที่แรกคิดว่าคุณคุณเคนแบบว่าไปแล้วเออคุณเคนแน่เลยว่ะคงไม่มีการแซงกันเกิดขึ้น
สุดทั้งคู่
ไม่เอาไม่เอาเราไม่เราไม่นี่กันนะ เราไม่บัฟกันนะ เราไม่บัฟกัน เราไม่บัฟกัน ให้กำลังใจกัน
เกิดการ
ยินดีให้กันนะครับ
สมอน
ครับผมไม่เป็นไรครับ
ช็อกค่ะช็อก
เลอยู่ไหนสมอน
ช็อกเมื่อกี้อยู่ค่ะ
สมอนกับหม่องเลวันที่สิบสองเราเจอกันนะครับเซิร์ฟเซิร์ฟแข่งต่างประเทศครับ
อินเทล
เช
เตรียมตัวให้พร้อมนะครับ
ยินดีกับพี่สมรกับหม่องเลด้วยนะคะ
ยอดครับผม
ยินดีด้วยนะครับยินดีด้วยนะครับทั้งคู่
สุดยอด
สุดมันนะสุดมันเลย
โอ้ยมันมาก
ฝากเอาชื่อเสียงกลับมาให้
ช็อตตะกี้คือแบบ
เค ด้วย นะครับ
หม่องเลหม่องเลกับคุณเคนสุดๆอ่ะ
สุดเมื่อกี้โอ้โหบนฮอกรีดกันสนั่น
ไฟเมื่อกี้โคตรมันเลยอ่ะ
จริง